สวัสดีทุกคนครับวันนี้หน้าหม้อผมพามาทัวร์ ซอยคอนแวนครับเป็นสตรีทฟู้ดย่านดังย่านหนึ่งเลยที่มีนักท่องเที่ยวเยอะมาก แล้วผมก็นี่ครับมาแวะกับร้านนี้ ผมเขากำลังสับสับหมูกรอบอยู่ แล้วนี่หางหมูหางหมูนี่ ครับเป็นร้านที่ขายแบบ พวกปิ้งย่างพวกแบบไก่ย่างหมูย่างนะครับแล้วก็มีหมูกรอบเนื้อย่างก็มีโอ้ นี่คือมีย่างทุกอย่างเลยครับ นี่เนื้อก็มีครับไก่ก็มีหมูก็มีมีหมดเลยโอ้โหนี่คุณพี่เขามาสั่งกัน
ในพี่แหนม
โอ้ ครับโอ้โห อลังการงานสร้างจริงๆครับดู อันนี้เป็นตับนะครับทุกคน เยอะขนาดไหนดูเอาเองครับดูครับทุกคนนี่ นี่ครับ ใครไม่มีหัวใจที่นี่มีหัวใจครับนี่ ใจไก่นะเครื่องในกงกึ่นอะไรมีหมดครับนี่พี่เขาย่างอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งเตา อันนี้หน่วยย่างครับหน่วยย่างอยู่ฝั่งนี้ตรงนี้ก็มีย่างครับแต่เราก็ขายด้วย นี่ แล้วก็มีนี่ครับทุกคนหางหมูครับหางหมูกรอบนี่ แล้วก็มีหมูกรอบครับ โอ้โห อ่าให้ทุกคนดูบรรยากาศครับเป็นร้าน อ่าของย่างที่มีครบครันและที่สำคัญน่ากินมาก ดูจากซอสก่อนครับมา โอ้โหอันนี้คือเป็นเป็นน้ำจิ้ม
เป็นซอสครับ
เป็นซอส ที่ย่างแล้วเราจะเอามา แช่แบบนี้เนาะ โอ้เป็นสูตรทางร้านเลย โอ้โหสุดยอดจริงๆครับ นี่ครับพี่เขาย่างอยู่นี่ นะครับนี่ครับมีหมูปิ้งไก่ย่างเนื้อย่างตับไก่ย่างครับ หัวใจตูดปีกไก่ ข้าวเหนียวมีเหนียวดำเหนียวขาวทูโทนด้วยโอ้โหแล้วก็มีหมูกรอบครับ นี่ครับ ต่างชาติชอบครับแบบนี้ครับโอ้โห เลือกไม่ถูกเลยเยอะมากครับ นี่ นะครับ ดูครับ โอ้โห อืมตอนนี้ลูกค้าต่อคิวกันเยอะครับ บรรยากาศแบบ สุดมาก เดี๋ยวจะมาลองหมูกรอบกันดีกว่าครับ นะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวดูบรรยากาศร้านก่อนนี่ดูบรรยากาศร้านเขา นี่ข้าวเหนียวนี่มีสองแบบนะครับมีแบบเหนียวขาวเหนียวดำแล้วก็ทูโทน อืม ดูครับ โอ้สุดยอดจริงครับ ลูกค้าแน่นเลยครับ อืม
นี่นะ
นี่ครับ อืม โอ้ คนเยอะมากครับ สุดยอดครับร้านนี้ครับดูครับ โอ้คนเข้าพอดีเลยครับทุกคนดูครับ อืม
แอปหมุนมา หมุนมา โลกมาสวย
อ่าเดี๋ยวดูพี่เขาสับหางหมูครับทุกคนหางหมู หางหมูนี่ขายไงครับพี่
หางละเจ็ดสิบพี่จะหมดแล้วนะพี่
หาง เดี๋ยวนะหางละเจ็ดสิบ
ครับเจ็ดเจ็ดสิบบาทพี่
อร่อยนะ โอ้ยหลุด
หางหนึ่งเนี่ยนะไม่ใช่ขีดใช่ไหม
เมื่อกี้ใช่ ใช่ครับสองหางครับ
โอ้ทำไมถูกขนาดนั้นนะ
ไม่แพงไม่แพงเมื่อกี้ยิ่งหางใหญ่เขาเอาไปสี่หางห้าหางคนเดียว
โอ้ ผมเนี่ยถ่ายคลิปมาไม่เคยเห็นหางหมูต่ำกว่าหนึ่งร้อยบาทเลย
ใช่พี่ไม่แพง
เอาผมเอาหางหนึ่งครับ จองก่อนเลย
อยากได้อยากได้ขีดนึงอ่ะ
ได้ได้
โอ้แล้วก็
เอาฝากฝาก
เดี๋ยวผ่าให้
นี่ครับโอ้ดูพี่เขาคีบอย่างเดียวเลย
ก่อน อร่อยพี่
สุดจริงอร่อยจริงใช่ไหม
ใช่มาซื้อบ่อยมาก
โอ้โหมาซื้อบ่อยมาก การันตีจากลูกค้าสดๆร้อนๆถามกันตรงนี้เลย คิดดูแล้วกันครับทุกคน
พี่เขาขอหาเหรอ
ขอหางแล้วก็
ตกใจในราคาครับ ถูกจัง ถูกมากนะ ทุกคนหางละแปดสิบบาท หางเล็กหางใหญ่เท่ากันใช่ไหมพี่
เจ็ดสิบพี่เจ็ดสิบ
โอ้โห
มาก่อนได้หางใหญ่อะพี่ร้านเรา
มาก่อนได้หางใหญ่
ยิงหางใหญ่ไม่หมดแล้ว
ขึ้นอยู่กับดวงแล้วไม่ได้เกี่ยวกับ
ได้หางใหญ่ได้หมูกรอบไปด้วยนะ
พ่อค้าเลย โอ้โห
มันจะมีหัวเป็นหมูกรอบครับทั้ง
อ๋อ
โหหนูมาไม่ทันจะได้จัง
ใช่
โอ้โห มาไม่ทันนะ
ถ้าหางใหญ่มันจะมีเนื้อหมูกรอบติดไปด้วย
อ๋อ มันจะมีเหมือนหมูกรอบหมูกรอบเลยนะ
ใช่ตรงหัวมันใหญ่ๆ
โอ้โห
ถ้าถ้าถ้าก้อนนี้เท่าไหร่พี่ลองชั่งก่อน
เดี๋ยวผมชั่งให้
อ่า
สองขีดร้อยสิบ
อ่าเอาไปเอาไปเท่านั้น
นั่นเอาไปทั้งก้อนเลยครับ บอกแล้ว อื้อหือ
เป็นเท่าไหร่นี่
นี่พี่ ช่ำๆในอย่าง
ฉ่ำๆเลยครับทุกคนดูครับ ดู
อ่ะสองหาง
โอ้โห เนี่ยแบบสับแบบจุกๆชิ้นใหญ่ๆป๊าดสุดยอดจริงๆมาถูกทางครับผมมาเดินสีลมเจอร้านนี้ครับ
ร้อยสิบ ร้อยสิบ
โอ้โห
ขายถูกพี่ขายไม่แพงเราอยากให้ลูกค้าได้ทานเยอะๆใช่ทานเยอะพี่
เอออยากให้ลูกค้าได้ทานกันทุกคนเนาะ
หมายความว่าร้อยเดียวงี้พี่ก็ได้เต็มกล่อง
อืม นะ
ร้อยเดียวก็ได้เต็มกล่อง
ร้อยเดียวก็สุดเลยนะดูเดี๋ยวนี่ร้อยสิบบาทเดี๋ยวกล่องนี้เนี่ย
เต็มกล่อง
โอ้โห
ลืมไม่ได้นะพี่
คิดว่าชิ้นเมื่อกี้นี่น่าจะมีหลายตังค์ที่ไหนได้ร้อยเดียวก็กินได้แล้วนะโอ้โหราคานี้ เดี๋ยวครับ
นี่เป็นราดกับข้าวสวยเป็น
อืม
ข้าวหมูกรอบเลยนะพี่ ร้อนเราเราจะ อันนั้นมีมีดักแด้พี่กับสดิ้งพี่แดงสดิ้ง
โอ้ดูครับ นี่ดู ไขมันมันจะน้อยหน่อยหางอ่ะแต่มันก็จะได้หนังกรอบๆกับเนื้อติดกระดูก
ใช่ ใช่
ทานเล่นๆได้แต่ถ้าแบบเอาแบบจริงจังก็สามชั้นก็เป็นหมูกรอบ
ใช่
ก็ได้อยู่แต่ เอาหมูกรอบใส่ไปด้วยสักขีดหนึ่งพี่
ได้พี่
คืออยากซื้อเยอะนะแต่ว่ากินคนเดียวเดี๋ยวไม่หมดเพราะเดินหลายร้าน
ได้ ครับผม
ไม่ไหว
ครับ ขีดหนึ่งนะครับ
นี่
หกสิบได้ไหมพี่
ได้ครับจัดไปเลยครับ
เกือบขีดครึ่งเลยแถมให้ไม่อยากตัดออก
โอ้ยสุดยอด
ตัดออกมันจะไม่สวย
แบบนี้ต้องมาบ่อยๆถ้าแวะมากรุงเทพเดี๋ยวผมจะแวะมาบ่อยๆ
ได้พี่
โอ้โห ดูครับทุกคน อือหือ จัดไปครับนี่แวะกันมาได้ครับซอย
วันแวนพี่
ซอยคอนแวนต์นะครับตรงเข้ามาประมาณสักร้อยกว่าเมตร
หน้าเลอสยามพี่
หน้าเลอสยามนะครับโรงแรมเลอสยามนะนี่โรงแรมเลอสยามอยู่นี่ นี่ครับ
ครับพี่เพิ่มอะไรอีกไหม
ปากซอยเนี่ยคอนแวนต์สองจัดไปครับทุกคนร้านของเยอะๆแบบนี้เลย ขอบคุณที่ติดตามครับ
แน่นๆ